ผมอยากให้ทุกคนช่วยจินตนาการถึงไพ่ที่น้องเจ้าชาร์ปเลือกเมื่อสักครู่นี้ด้วยครับ และดูพร้อมกัน
ท่านเห็นใช่ไหมครับทุกท่านเห็นใช่ไหมครับว่าน้องเลือกไพ่อะไรเมื่อสักครู่นี้ แต่ชาญชัยยังไม่เห็นนะครับ
เลข3ข้าวหลามตัดใช่ไหมครับเจ้าชาร์ป ช่วยให้ทุกคนดูครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ และที่สำคัญกระดาษใบนี้ครับผม ของจริงครับอันนี้พี่ให้น้อง เจ้าชาร์ปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ นี่ เอาไปเลยครับผม
ให้ไปเลยครับแม่
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากที่เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปร่วมสนุกกันนะครับสุดหล่อ
ครับแล้วขอถ่ายรูปกับน้องหน่อยนะครับ สถานที่ครับมา
แล้วก็ได้ของที่ระลึกนะครับจากพี่ชาญชัยกันไปด้วย
ขอบคุณครับ
กับการแสดงดีๆที่ทุกท่าน